บริษัทที่ทำธุรกิจเครือข่ายเจ้าแรกที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และบริษัทกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบ ซึ่งมีรายได้กำไรเติบโตอย่างต่อเนื่อง อะไรที่ทำให้ successmore เติบโตอย่างต่อเนื่อง SCM หรือ successmore ก่อตั้งขึ้นเมื่อ เก้า ปีที่แล้ว โดยมีจุดเริ่มต้นจากนายแพทย์สิทธวีเกียรติชวนันท์และคุณนพกฤษนิธิเลิศวิจิตร โดยผู้ร่วมก่อตั้งทั้งสองคนต้องการสร้างแบรนด์ของคนไทย ในกลุ่มสินค้าความงามและอาหารเสริม เพื่อช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คน โดยเน้นไปที่ช่องทางระบบตัวแทน เอ็ม แอล เอ็ม หรือก็คือระบบขายตรง successmore มีความโดดเด่นในเรื่องของ growth mindset ให้กล้าเอาชนะใจตัวเองและพร้อมรับความท้าทายใหม่ๆ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญในการส่งเสริมพัฒนาคนและวัฒนธรรมองค์กรให้พร้อมก้าวไปข้างหน้าอยู่เสมอ ที่สำคัญก็คือ successmore มีเป้าหมายที่จะมุ่งสร้างสังคม wellness and well-being คือการเป็นแบรนด์เพื่อคุณภาพชีวิตและสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน แล้ว successmore ขายสินค้าอะไรบ้าง successmore นั้นมีอยู่ หก กลุ่มสินค้าหลักๆ ค่ะ นั่นก็คือ กลุ่มแรกคือกลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบรนด์ Nutrino โดดเด่นด้วยการคัดเลือกวัตถุดิบชั้นดีจากทั่วโลกมาผลิตเป็นอาหารเสริมอย่างเช่น เอส โอ ดี More ที่ถือเป็นสินค้า flagship ซึ่งสามารถสร้างยอดขายเติบโตต่อเนื่อง โดยมีจุดขายก็คือการเลือกคุณค่าของไฟโตนิวเทรียนจากผักและผลไม้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชนิดทั่วโลก จากนั้นก็นำมาผ่านกระบวนการผลิตนานถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่สองนะคะ คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างแบรนด์ Body Shear กลยุทธ์ของแบรนด์นี้จะมีสินค้าหลากหลาย อย่างเช่นแชมพู ครีมนวด ยาสีฟัน ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้น และโลชั่นบำรุงผิว พร้อมกับการตั้งราคาขายที่เข้าถึงได้ง่าย กลุ่มที่สาม คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดภายใต้แบรนด์ Neatly Home กลุ่มนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับใช้ในครัวเรือน ไม่ว่าจะเป็นผงซักฟอกสูตรเข้มข้น น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้น และน้ำยาล้างจาน มีส่วนผสมของสารทำความสะอาดที่มาจากพืชธรรมชาติ จึงสามารถย่อยสลายได้ในธรรมชาติ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กลุ่มที่สี่ คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าภายใต้แบรนด์ S Mone ซึ่งมีส่วนผสมหลักเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ที่ไม่เป็นอันตรายและสามารถตอบโจทย์ได้ทุกสภาพผิว โดยเฉพาะสินค้าในกลุ่มลดริ้วรอยให้ใบหน้าอ่อนกว่าวัย อย่าง S Mone Hemp Seed Oil ที่เน้นส่วนผสมจากธรรมชาติ ตอบโจทย์สาวๆที่ชอบดูแลตัวเอง และกลุ่มที่ห้านะคะ ก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ภายใต้แบรนด์ Growing More ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ธาตุอาหารรองสำหรับพืชทุกชนิด เพราะนอกจากพืชจะต้องการปุ๋ยที่มีธาตุอาหารหลักอย่าง เอ็น พี เค แล้ว พืชยังต้องการแร่ธาตุสำคัญอื่นๆ ที่ช่วยทำให้พืชเติบโตแข็งแรงและมีผลผลิตที่เพิ่มขึ้น ซึ่งส่วนประกอบสำคัญของผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้นั้นนะคะ ปลอดสารพิษ แล้วก็ไม่มีสารเคมีในกระบวนการผลิตค่ะ นอกจากจะทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแล้วนะคะ ยังสามารถช่วยให้เกษตรกรที่ปลูกพืชปลอดสารพิษนั้นมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกด้วย และกลุ่มสุดท้ายนะคะก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์นวัตกรรมทันสมัย ซึ่งอยู่ภายใต้แบรนด์ Smart Creation กลุ่มสินค้าที่ทันสมัยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนในยุคนี้ด้วยผลิตภัณฑ์ Alkamax ที่เป็นมากกว่าเครื่องกรองน้ำ สามารถผลิตได้ทั้งน้ำแร่และน้ำด่างในเครื่องเดียว ทีนี้เราลองมาดูผลประกอบการรายได้ของบริษัท successmore บีอิ้งค์ จำกัดมหาชนกันบ้างค่ะ ว่าที่ผ่านมาเป็นอย่างไร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีรายได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท กำไร ห้าสิบเก้า ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีรายได้ หนึ่งพันยี่สิบเก้า ล้านบาท กำไร หกสิบสี่ ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายได้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท กำไร สองร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท ครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายได้รวม ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท กำไร เก้าสิบสาม ล้านบาท ถ้าถามว่าอะไรที่ทำให้สินค้า หก กลุ่มผลิตภัณฑ์นี้ เติบโตและเป็นที่นิยมมากขึ้น เหตุผลสำคัญนั้นก็คงมาจากเทรนด์ของความรักสุขภาพค่ะ ซึ่งสินค้าที่ successmore มีมากกว่า หนึ่งร้อย รายการ ก็ต่างตอบโจทย์กระแสเทรนด์รักสุขภาพที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลก แล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคได้ดี successmore ยังใส่ใจและลงรายละเอียดตั้งแต่เริ่มต้นทำธุรกิจ โดยมีทีมแพทย์และผู้เชี่ยวชาญมาร่วมคิดค้นและดูแลทุกกระบวนการผลิตในแต่ละกลุ่มสินค้าอย่างใกล้ชิด และสิ่งที่ทำให้บริษัทได้เปรียบในด้านการแข่งขันนั้นก็เป็นเพราะว่า successmore มีโรงงานผลิตเป็นของตัวเอง ภายใต้บริษัทที่ชื่อ SCM Innovative หรือ เอส เอ็ม ไอ จึงสามารถควบคุมต้นทุนการผลิตและตั้งราคาสินค้าในระดับที่ผู้บริโภคเข้าถึงง่าย บริษัทพิถีพิถันตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบคุณภาพ ควบคุมกระบวนการผลิตให้มีประสิทธิภาพในทุกๆขั้นตอน และสิ่งที่ทำให้ successmore นั้นประสบความสำเร็จและเติบโตจนเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เป็นเจ้าแรกในกลุ่มธุรกิจเครือข่ายได้ ก็เพราะ successmore นั้นมีสินค้าที่ตอบรับกับเทรนด์ของโลก มีสินค้าที่ดีมีคุณภาพ และสามารถควบคุมต้นทุนการผลิตได้ดี จนทำให้มีสินค้าที่หลากหลาย และมีราคาสินค้าที่ทำให้ทุกคนเข้าถึงได้นั่นเอง